น่ะฉีกเข้าไปฉีกเข้าไปพาเขาเพิ่งกวาดบ้านไป เออ มันได้อย่างนี้ ใบอะไรเนี่ยใบมะม่วงหรืออะไร ฉีกเข้าไป จอย จอยพาเพลิน ไหนดูสิมันเป็นอะไรพาเพลินตามมาแล้วนู่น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 น่าดูดิ โหได้ใบไม้ใบเดียวมีความสุขมาก ฉีกใบจำปีเล่น โอ้ย อ่ะอ่ะ อ่ะโอ้ย โอ้โห พาเพลินจอดำเลย ไม่เอาแล้วเจ็บเดี๋ยวตกจริงนะ เมื่อเช้านี้ก็กระโดดใส่แม่โอปากล่างแตกเลยเนี่ย ยัง เดี๋ยวเหอะ โอ้โห นี่อีกไม่กี่วันก็จะ6 เดือนแล้วนะ ฮะ ฮะ เป็นสาวแล้วนะ โอ้โห เกอร์เขาออกมาป่ะวันนี้ไม่มาแล้ว รอเล่นกับพี่เกอร์เหรอ ยังไม่มาแล้ว สายแล้วป่านนี้ไม่มาแล้ว ทำไมโอ้อยากเล่นกับพี่เกอร์เหรอ ฮะอยากเล่นกับพี่เกอร์เหรออยากพี่เกอร์เขาไม่มาแล้ว ไม่มาแล้วพาเพลินเล่นแรงอ่ะพาเพลินเล่นแรงอ่ะ พาเพลินเล่นแรง เสื้อนะอย่าไปกัดลูกฟูนะเดี๋ยวเหอะ นอนอาซาสบายเลยนะจอย ฮะเย็นนะดิ ฮะ พาเพลิน นอนอาซาสบายเลยนะ ฮะ ถึงจุ๋มจิ๋มเลยเหรอ ฮะ กี่โมงแล้วเนี่ยได้เวลากินข้าวเย็นยัง ฮะได้เวลากินข้าวเย็นยัง บ่าย 2:50 นาทีใช่ป่ะ กินข้าวยังป๊ามารับยัง ป๊าจะมารับยัง นอนทำหน้าคิดไว้ทำหน้าคิดไว้ ทำหน้าคิดไว้ป๊าจะมารับยัง ใช่เปล่าใช่เวลาที่ป๊าจะมารับเปล่า ใช่เปล่าใช่เวลาที่ป๊าจะมารับเปล่าใช่ยัง คิดดิ คิดดิเดี๋ยวแม่เปิดแสงให้ดูดิว่าใช่เปล่าใช่แสงแบบนี้เปล่า ใช่แสงนี้ไหม ใช่ไหม ใช่เวลาที่ป๊ามารับเปล่า ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เราเพิ่งขึ้นบ้านมาได้ไม่นานเองเพิ่งบ่าย 2ลูกป๊าเขาต้องมารับ5 โมง อ่ะป๊าจอดไปนอนป๊าไปนอนแค่นี้แหละแม่เรียกมาแค่นี้แหละ แม่เรียกมาเซฮัลโหลแค่นี้แหละอ่ะไปนอนนะ